เครื่องทำน้ำดื่ม i water มีสิทธิบัตรของเครื่องทำน้ำดื่ม โดยใช้พลังงานแม่เหล็กเพียงรายเดียวของโลก ได้รับรางวัลดีเด่น และมีการจดสิทธิบัตรในประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เยอรมนี เกาหลีใต้ จีนแผ่นดินใหญ่ และไต้หวัน ผ่านการทดสอบประเภทที่ สี่สิบสอง และ ห้าสิบสาม ของสถาบัน เอ็น เอส เอฟ ของสหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นน้ำที่ดีที่สุด และเป็นรายแรกของเอเชีย ที่ผ่านการทดสอบของสถาบัน เอ็น เอส เอฟ และ ดับเบิลยู คิว เอ เพราะมีการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายตลอดเวลา ผลิตภัณฑ์ของ japin จึงสอดคล้องต่อความต้องการของตลาด ปัจจุบันเครื่องทำน้ำดื่ม i water มีสองแบบคือ เครื่องอาบน้ำ iShower และเครื่องทำน้ำดื่ม i water รูปทรงที่สวยงามทันสมัย รวมทั้งไส้กรองน้ำ และอุปกรณ์ข้างเคียงอื่นๆ เพื่อให้เหมาะสมแก่ผู้คนในทุกระดับชั้น การมีสุขภาพ